พี่แน็กแน่นอนเลยเนาะหลายคนแบบจับตาเรื่องความรักกับแม่พับกับกามิน
ครับผม อืม
อ่ะจากนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นเลยผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจผมเลยนะที่แบบว่าผมอายุก็31แล้วแล้วได้โอกาสได้โอกาสที่แฟนๆมากขึ้นได้มาต้อนรับเราได้แบบให้ความรักเราผมก็จะพยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีมากที่สุดแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออยากขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ทำให้ทุกคนได้มีความสุข
อืม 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 ครับ
ได้เห็นได้มีรอยยิ้มกันมากขึ้นตัวผมก็ได้มีกลับมามีรอยยิ้มมากขึ้นก็ขอบคุณสิ่งนี้มากจริงๆครับ
อืม เออคือมันเหมือนเป็นการแบบว่ามอบความสุขหรือคืนความสุขถึงแม้ว่ามันจะดึกดื่นแค่ไหนคนก็มารอดูพี่แน็ก
ใช่ๆๆๆตัวผมก็ตอนหลังเนี่ยผมต้องบอกตรงๆว่าเราจะปรับหลายๆสิ่งหลายอย่างด้วยให้ทุกคนได้นอนเร็วขึ้นเพราะผมรู้สึกว่ามันกระทบต่องานการหลายคนมากนะครับหลายคนอาจจะทำงานได้ไม่ดีขึ้นเพราะว่าต้องมานอนตี
อ่า อืม ครับ
5แล้วไปทำงาน7โมงผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่เราต้องปรับทั้งคนดูทั้งตัวเราเองด้วยแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือผมจะพยายามทำให้ทุกคนมีความสุขอะนะแล้วทุกคนก็ให้ใจกันทุกคนมีความสุขมันเป็นอะไรที่ดีน่ารักมากๆ
อืม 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 เออ ครับเออพอเรามี moment ไม่ว่าจะเป็นเขียนรูปหัวใจหรือว่าแบบกามินก็แบบว่ามีใช้นามสกุลเราอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้มีโอกาสลุ้นหรืออะไรเหมือนที่แบบแฟนคลับเขาลุ้นอะไรอย่างงี้ไหมพี่แน็ก
ผมว่าอันเนี้ยก็ต้องรอดูไปพร้อมๆกันเลยตัวผมเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นทุกๆสิ่งหลายอย่างอยู่เบื้องหลังทุกๆสิ่งหลายอย่างในความการประสบความสำเร็จหลายๆคนถึงตัวผมจะไม่ได้อะไรแต่ก็เราก็ต้องมาดูไปพร้อมๆกันผมยังไม่สามารถรับปากหรืออะไรได้แต่ผมก็จะทำตัวผมเองให้ดีที่สุดแล้วก็ขอให้ตัวเขาและเพื่อนๆและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
มีความสุขมีความจริงใจกลับมาให้คนไทยที่ทุกคนช่วยไป
ครับ
support เขาเขาก็จะได้ความรับความรักนั้นไปแบบยาวนานนะครับ
อืม อืมแต่การบอกรักเวลาแบบกามินพูดว่า I miss you ชาลีอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับแบบว่าเออมันทำให้คนแบบฟังแล้วจิ้นฟินอะไรอย่างเงี้ยพี่แน็ก
อืม
อา
ดีครับถ้ามันเป็นอะไรที่มันออกมาจากความรู้สึกบ้างหรือว่าจะเป็นการแบบเอาใจคนหรืออะไรเงี้ยผมเป็นคนที่ชอบพูดตรงๆอยู่แล้วอะนะเพราะว่าเขาได้รับความรักหลายๆอย่างเขาก็อาจจะต้องแบบว่ามีการทำตัวให้มันดูแบบน่ารักให้ทุกคนได้แบบน่ารักรักเขาหลงเขาอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเหมือนตัวผมที่ก็ไปหลงเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยนะแต่ก็ทุกสิ่งทุกอย่างระยะทางระยะเวลาการทำงานเดี๋ยวเราก็ต้องทำงานร่วมกันอยู่แล้วเราก็ต้องเจอกันแล้วก็การพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยทุกอย่างมันก็จะเป็นไป
ครับ อืม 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 เออ ครับ เออ ไม่ อืม ครับ
เรื่อยๆแล้วก็จะแต่ผมตัวผมก็จริงใจมากๆเราก็จะได้รับความจริงใจจากพวกนั้นกลับมาแล้วก็ได้จากเพื่อนๆนี่คือความสุขที่เราจะได้อยู่กันให้นานที่สุดอะครับ
อืม อืม ครับ อืมเดี๋ยวน้องจะมาไทยแล้วก็จะมีงาน project ที่ทำร่วมกันกับแน็กด้วยใช่ไหมครับอืมอันนี้ยังไงบ้างเอ่ยครับ
ใช่ครับผม ก็ยังไม่ทราบตามตรงนะแค่เราจะมาดูว่าอะไรเหมาะสมกับตัวเขาผมจะเลือกงานที่ว่าตัวเขาทำแล้วยังดูน่ารักอยู่ตัวเขาทำแล้วมันดูน่ารักเพราะเราอยากให้ภาพเขาแบบดีที่สุดอะครับผมใช่
อืม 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 ครับอืม อ่ะชาลีไปซักผ้าชาลีไปถูบ้านอันนี้คือชัดมากหลายคนฟังแล้วแบบเอ๊ะยังไงพี่แน็กสรุป
ชัดมากครับ รู้จักเขามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่สิ่งที่เขาพูดชัดสุด
เออ ชัดมาก
วันแรกๆก็คือไปซักผ้าไปถูบ้านไปล้างจานอะไรเงี้ยน่ารักเขาน่ารักเขาเอาใจแฟนๆได้น่ารักแล้วก็ตัวผมก็ได้รับความน่ารักนั้นมาด้วยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ
<chuckles> เออสมมุติว่าถ้ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงเราจะยังไงต้องแบบ <chuckles> ว่า
ก็ เห็นอนาคตแล้วครับเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับผม <chuckles>
เออ เออแต่หนึ่งในนั้นคือพี่แน็กแบบมีหลายๆคนที่แบบว่าเออทั้งจินรถแห่ยาดมยาหม่องอะไรเขาก็มีโอกาสที่แบบเออได้มาไลฟ์ได้มาอะไรเหมือนมีชื่อเสียงมากขึ้นด้วยจากแบบจากในชาลีเลยครับ
ครับ ยินดีด้วยครับ ผมยินดีด้วยกับสิ่งที่ผมตั้งใจไว้แล้วมันประสบความสำเร็จต่อพวกเขาหลายๆอย่างนะครับ
อืม ครับ อืม
ผมยินดีด้วยมากๆไอจินจริงใจกับผมมากนะครับไอจินน่ารักกับผมมากทักหากันทุกวันจนเมื่อวานวันเกิดมันเราก็ยังคุยกันตลอดจินน่ารักมากครับเป็นเด็กคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเก่งแล้วมันใช้ความสามารถในหลายๆอย่างในการ
อืม <chuckles> เออ อืม ครับ
PK ด้วย
เออ
ก็สนับสนุนกันไปวันไหนมันดีเราก็สนับสนุนให้เต็มที่วันไหนมันเลวก็เลิกสนับสนุนมัน
เออ
แค่นั้นเอง
มีอะไรอยากจะฝากถึงจินไหมครับคุณจินรถแห่อ่ะฝาก
ไอจิน มาไทยเจอกัน <chuckles> ผมจะดูแลมันเองครับผม
เออ ครับโอเคขอบคุณนะคร
ขอบคุณคัรับ
บ